สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ พบพ้อกันกับช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะ กะไลฟ์สดจบไปแล้วนะคะสำหรับพี่บุญแอ่วแล้วแต่สิเฮ็ดค่ะเพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วกะเพิ่นก็ได้เอ่อออกมาขอโทษนะคะไลฟ์สดขอโทษแล้วก็ชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างเอ่อพ่อเอกกับแม่หน่อยแล้วก็พี่บุญแอ่วนะคะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นถึงขั้นได้เอามีดนะคะไล่ฟันแม่หน่อยนะคะ ถึงขั้นได้เข้าคุกเข้าตารางนะคะ ในเรื่องของในเรื่องนี้นะคะลูกน้ำกะได้พูดคุยกันกับทางพี่บุญแอ่ววางช่วงก่อนที่เพิ่นจะขึ้นไลฟ์สดนะคะก็ได้โทรพูดคุยกันก็ให้กำลังใจเพิ่นนะคะอ่าอิหยังที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องกะจบลงด้วยดีนะคะทางพ่อเอกแม่หน่อยเพิ่นก็ได้ได้ออกมาแชร์โพสต์ของพี่บุญแอ่วนะคะ แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าสังคมไทยถ้าทำผิดแล้วยอมรับผิดทุกคนก็ให้อภัย ถือเป็นบทเรียนการใช้อารมณ์เพียงชั่ววูบขาเพราะขาดสติบ่เป็นผลดีรักกันไว้ดีกว่าซังกัน ต้องใช้เหตุผลคุยกัน การใช้อารมณ์คุยกันมีแต่คุยมีแต่เสีย คนเฮาเกิดมาบ่โดนก็ตายจากกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปนำบ่ได้ ถ้าทำความดีอย่างน้อยๆยังมีแต่คนกล่าวถึง เพราะฉะนั้นอย่าประมาทกับการใช้ชีวิต ให้ใช้ชีวิตให้มีความสุข เกิดเป็นคนได้ถือว่ามีบุญแล้ว ทุกอย่างก็ผ่านเรื่องบ่ดี ต่อไปนี้ก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ครับที่คอยเป็นห่วงเป็นใยขอบคุณหลายๆครับ อันนี้คือน่าจะมาจากของพ่อเอกนะคะ เพิ่นได้มาโพสต์เอ่อแชร์ต่อจากของพี่บุญแอลนะคะ ในช่องพ่อแม่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะก็ให้อภัยกันกับเพิ่นค่ะ เรื่องราวต่างๆนะคะเอ่อหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าให้เพิ่นไปถือขันห้านะคะ ไปขอขมาแม่หน่อยนะคะ อันนี้ก็ลูกน้ำก็ได้บอกได้พูดคุยกับพี่แอลนะคะ อะไรที่ทำที่เฮ็ดแล้วมันสำบายใจเฮ็ดไปค่ะ อะไรที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีก็เฮ็ดไปเลยค่ะ ลูกน้ำเชื่อว่าแม่หน่อยให้อภัยนะคะ คนอยู่บ้านให้อภัยแน่นอนค่ะ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ก็บ่เป็นหยังนะคะ ถือว่ายอมรับผิดก็ถือว่าผิดกันไปแล้วนะคะ พี่น้องทุกคนในเอ่อที่ติดตามนะคะก็อภัยอภัยได้ก็อภัยเพิ่นซะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปก็เบิ่งแยงซอยกันนะคะ ถือถือซะว่าฟาดเคราะห์ไปกันแล้วกันนะคะพี่แอล อะไรที่มันไม่ดีก็ต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนในชีวิตนะคะ ถือว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นบทเรียนในชีวิตของอ้ายก็แล้วกันเนาะ แล้วก็อยากให้อ้ายนี่เก็บไปคิด คิดทบทวนให้มันดีๆ ก่อนที่จะเฮ็ดหยังก็อย่าใช้อารมณ์เป็นผู้ตัดสินนะคะ ใช้เหตุผลเป็นหลัก อย่าใช้ อย่าใช้เหตุ อย่าใช้อารมณ์เจ้าของเป็นหลัก อั่น ชั่ววูบนะคะ การใช้อารมณ์ การขาดสติ เฮ็ดหยังลงไปที่ขาดสติ เฮ็ดหยังไปมีแต่เสียกับเสีย มันบ่มีแบบ มันบ่มีอิหยังที่แก้ไขได้นะคะ เพราะว่ามันพลาดพลั้งไปแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับลูกน้ำผู้สาวขาเลาะนะคะ ลูกน้ำอภัยให้กับพี่แอ๋วนะ ลูกน้ำบ่ได้ถือโทษโกรธอิหยัง แล้วก็เรื่องราวที่ผ่านมาก็ปล่อยผ่านนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ต่างคนต่างก็ให้กำลังใจเพิ่นซะนะคะ ส่วนคอมเมนต์อันใดที่อ่านแล้วมันบ่สะดุด มันบ่ถูกตาต้องใจก็ปล่อยผ่านซะอ้าย คลิปนี้ลูกน้ำฝากถึงทางพี่แอ๋วแล้วกัน น้ำให้กำลังใจพี่เด้อค่ะเด้อ ฮักแพงกันคือเก่า จั่งใดเราก็ส่ำพี่น้องกันแหละเนาะนะคะพี่ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายค่ะ ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งก็ตอนนี้ก็ได้ไปหาหมอแล้ว เห็นเช็กซาวด์แล้วก็ยังไออยู่เนาะ ก็อาจจะสิมาจากการพักผ่อนบ่เพียงพอแหน่ แล้วก็อาจจะเครียดหลายนะ ก็เลยเกิดการป่วย แม่ก็ขอให้อีหล่าหายเจ็บไข้ได้ป่วยไวไวเด้อลูกเด้อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย หันหน้าคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็คนที่ตอนเนี้ยที่คนที่เป็นห่วงที่สุดก็คือพ่อกับแม่นะคะ ก็คือพระอรหันต์นะคะ จั่งใดเพิ่นก็พี่น้องกันนะคะ ตัดขาดกันบ่ลงดอกค่ะ จั่งใดก็ได้เผาผีกันคือเก่านะคะ ต่อไปนี้ก็เบิ่งเบิ่งกันต่อค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดต่อ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ให้เวลาเป็น เป็นเครื่องพิสูจน์ในการทำ ในการใช้ชีวิตประจำวัน พี่น้องสิเลิกติดตามเพิ่นก็บ่เป็นหยังค่ะ เพิ่นก็ชี้แจงแล้วนะคะเนาะ แต่น้ำก็ได้แค่ให้กำลังใจเพิ่นนั่นล่ะค่ะ สู้สู้เด้ออ้ายเด้อ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายค่ะ หลังจากนี้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับคงจะสำบายใจแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็คงสิหายห่วงแล้วเนาะ หลังจากที่หลายมื้อที่ผ่านมาก็กินบ่ได้นอนบ่หลับ ลูกน้ำก็โอ้ย คือกันกับพี่กับน้องล่ะค่ะ กินบ่ได้นอนบ่หลับคือกัน เป็นห่วงลูก เป็นห่วงความรู้สึกของลูกที่ที่มาเห็นอีหยังแบบนี้นะคะ ที่มาเห็นผู้ใหญ่เพิ่นทะเลาะกัน แล้วก็เด็กน้อยมันเห็นแล้วมันก็เก็บไปคิดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่อันนี้ก็แม่ อันนี้ก็แม่ อันนี้ก็ครอบครัวของพ่อนะคะ น่าสงสารที่สุดคือพ่อเอกกับปู่กับย่านะคะ อ่า อันนี้ก็คือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องของครอบครัวเขาเจ้า เรื่องของภายในเขาเจ้าเนาะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เราเป็นคนนอกเราได้แค่ให้กำลังใจเพิ่น ได้แค่ส่งกำลังใจให้เพิ่นทั้งสองฝ่ายนะคะ เราก็อยู่ในในเรื่องของการเป็นกลางนะคะ ส่วนพี่น้องถามมาว่าใครล่ะเป็นผู้เสี้ยม อันนี้ลูกน้ำเข้าไปฟังพี่พี่บุญแอ่วไลฟ์สดนะคะ ผู้ใดล่ะเป็นผู้เสี้ยม ไผล่ะเป็นคนวงการ บอกมาสิ ชื่อ เอ่ยชื่อมาเลยอะไรเงี้ย ลูกน้ำมองว่ามันเป็นเรื่องของภายในของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็บ่อยากที่จะเอ่ยชื่อ เพราะว่าบ่อยากให้มันสาว เขาเรียกอะไร สาวไส้ไปถึงกันนะคะ ถือว่าเพิ่นก็อธิบายชี้แจงไว้แล้วว่าก็ได้พูดคุยกับคนข้างหน้า คนข้างหลังแล้วนะคะ แล้วมันก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัวของเขา เดี๋ยวเขาค่อยไปจัดการกันเองนะคะพี่น้อง หน้าผู้สาวเขาเราฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ต่อไปนี้ก็มีแต่คำว่าม่วนซื่นโฮแซว ต่อบัดทีนี้พี่น้องบ้านคิวเฮา บ้านคิวหนุ่มโจอยู่อยู่ทางใดพ้อกันวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนี้เด้อค่ะ ปีใหม่นี้พ้อกันกับทีมงานบ้านคิวอีกรอบหนึ่งแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมงานบุญบ้านหนองคูวันที่สิบสองนะคะ มกราคมปีหกสิบเจ็ดนะคะ อย่าลืมซื้อบัตรแข็ง ต่อไปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ มีแต่คำว่าม่วนซื่นโฮแซว เซาเครียด เซาเครียด เซาขม เซาแข็ง เซา เขาก็เอิ้นว่าหยังก่อน โอ้ บอกก็บอกผิดนะคะ ม่วนซื่นโฮแซวกันต่อค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องครอบครัวเขาเจ้า ปล่อยให้ครอบครัวเขาจัดการกันเอง แล้วก็หลังจากนี้ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ พ้อกันคลิปหน้า มีแต่คำว่าม่วนซื่นโฮแซวค่ะ สวัสดีค่ะ